นี่นะครับ หักตรงมัดเข่า ข้างบนข้างล่าง ลมมาปิ๊กหลังปึ๊กเลยครับกำลังขึ้น สู้ลมไม่ไหวครับ ครับตอนนี้เราอยู่หลังบ้านนะครับ จะให้น้องแก้มเป็นคนปล่อย เดี๋ยว
Audio Jungle. Audio Jungle.
ดูครับปีกหักเลย ผมมัดเข่าใหม่พอดีมัดเข่าใหม่แล้วก็มันลงมาผมก็เลยดึงเกาะกับ ต้นไมยราบนะครับปีกหักสองข้าง เดี๋ยวมาถอด สายเข่าออกก่อนครับจะเปลี่ยนตัวใหม่นะครับ ตัวนี้เดี๋ยวจะซ่อมปีกใหม่ จะเอาตัวนี้นะครับ ตัวแรกนี่ยังไม่ขึ้นนะครับเพราะว่าลมแรงลมเบาบางครั้งก็เบาบางครั้งก็แรงแล้วก็ ขึ้นไปนะผมมัดเข่ายังไม่ดีนะครับ มัดเข่าสูงเกินไปนะครับ พอเอาลงมาก็มาเกาะกับต้นไมยราบผมก็เลยดึงแรงนะครับทำให้ปีกหักเลยครับนะปีกหัก โอ้ มันมีขึ้นลอยเลยครับปีกหักเดี๋ยวจะ เราเปลี่ยนปีกใหม่นะครับ
Audio Jungle. Audio Jungle.
นี่ครับตอนนี้ตัวที่สองมัดเข่าเสร็จเรียบร้อยติดสนูเรียบร้อยนะครับ เราจะไปลองเทสกันนะครับว่าจะ ขึ้นไหม โดยให้ น้องแก้มนี่เป็นคนปล่อย <laughs> อาบน้ำเรียบร้อยรอบที่สอง ลมจะเริ่มลมหนาวนะครับ
อาบแล้วหนาวเลย
แต่ข้างหลังบ้านนี่ พื้นที่ยังไม่แห้งนะครับมันเป็นน้ำซับนะครับ มีหนามมายราบด้วย ได้ไหมน้องเดินมาได้ไหม อุปสรรคมาก <laughs> มันจะลาบเต็ม
อย่าทาย
เดินมา เดินมาเดินมา ลมกำลังมาแล้วเนี่ย จะขึ้นอีกไหมในตัวนี้ รอบเมื่อกี้ขึ้นอยู่ครับ แต่ว่ายังไม่ถึงลมนะครับ เพราะว่าพื้นที่เราอยู่ต่ำนะครับ ปล่อยอีกรอบที่สองนะครับ
ลงแล้ว ขึ้นแต่ก็ลง อยู่ไหนแล้ววะ อ๋ออยู่นู่น <laughs> เฮ้ยมองไม่เห็นอะ นู่น นู่น อยู่ไหนอะ <laughs> นู่นนู่น ลงแล้ว
มันลงตรงไหนไปดูสิ ตัวที่สองโอ้ลงหน้าบ้านพอดี ลมแรงมากๆนะครับ ตัวที่สองขึ้นไปแล้วนะครับ สู้ลมไม่ไหวนะครับ ไปดูด้วย ปีกหักสองข้างเลยนะ ปีกหักเลยนะ เห็นนะ ลงหน้าบ้านพอดีครับ ปีกหักเลย ตัวแรกก็หัก ผมดึงหักเองตัวที่สองนี่เจอลมแรงนะครับ ไม่อยู่เลยปีกเพราะผมใช้ไม้ไม่ดีเท่าไหร่มั้ง มันเป็นไม้สร้างไผ่นะครับ ไม้ไผ่สร้างไผ่ดูครับ โอ้โห นี่ครับ หักตรงมัดเข่า ข้างบนข้างล่าง ลมมาปิ๊กดังปึ๊กเลยครับกำลังขึ้นเลย สู้ลมไม่ไหวครับ โอเคสำหรับว่าวจุฬานาลมโชยนะครับสองตัว สรุปแล้วนะครับ บาดเจ็บไปสองตัวนะครับนี่ตัวแรก ก็ปีกหักนะครับเพราะว่าตัวนี้หนึ่งผม ดึงครับเกี่ยวกับต้นมะยราบนะครับตัวที่สองเอาขึ้นใหม่ตัวที่สองเอาขึ้นนะครับ ตอนนี้เจอลมเนอะ สู้ลมไม่ไหวนะครับ ปีกซ้ายหักเลยนะครับ ต้องไปซ่อมใหม่เหลือตัวเดียวตัวสุดท้ายตัวที่สามครับ ตัวนี้ไม่เอาขึ้นแล้วครับ รอลมให้นิ่งๆก่อนนะครับ สำหรับเปิดฤดูกาลในปีนี้นะครับวันออกพรรษานะครับลมหนาวมาครั้งแรกลมหนาวมาครั้งแรกนะครับ แรงมากแล้วก็ ลมไม่นิ่งด้วยครับ บาดเจ็บไปสองโอเคครับ